ครับสวัสดีพี่น้อง FC แฟนคลับทางช่องนะครับ ทุกผู้ทุกคนนะครับ ครับขณะนี้กับเวลา 16.30 น.นะครับ มาไวกว่าที่คิดนะครับพี่น้อง FC ครับมาไวกว่าที่คิดนะครับ เอาเซียนนาดีสิใช้เวลาอัดคลิปอยู่ประมาณ10กว่านาทีนะครับพี่น้อง FC แล้วก็สิใช้เวลาโหลดคลิปประมาณ 16.40 นะครับเซียนนาดีก็จะเผยแพร่คลิปลงไปเนาะครับเนาะ ครับ ยังมาแรงนะครับยังแดดฮ้อนคือเก่านะครับพี่น้องที่อยู่ทางหลังเป็น ธงนะครับธงหน้านะครับเพราะว่าอยู่หน้าบ้านเซียนนาดีอัดคลิปบ่ได้เนาะครับเนาะ ก็เลยต้องมาอัดอยู่หลังบ้านเนาะครับเนาะ หลังบ้านนะครับเพราะว่ามันเสียง สร้างนะครับเพิ่น ตัดเหล็กนะครับมันดังนะครับย่านพี่น้องเฮาบ่ได้ยิน ครับผลงานรอบที่แล้วเนาะครับเนาะพี่น้อง FC ครับเฉพาะวงในนะครับ ครับมาอีหลีนะครับ ครับเลข7บ่มาเลข6บ่มามาเลข8กับเลข2ครับพี่น้อง FC ครับรอบนี้นะครับท่านอาจารย์บอกว่านะครับ ตัวเลขเพิ่นก็ได้มานะครับบ่แม่นตัวเลขของเพิ่นเพิ่นก็นั่งย้ำอยู่คือเก่านะครับพี่น้อง FC ก็บ่ว่ากันนะครับเพื่อบางที่ มันพลาดนะครับพี่น้อง FC เพิ่นบอกว่าจั่งซั่นเนาะเพิ่นบอกมานะครับ เผื่อบางทีมันพลาดนะครับก็บ่ว่ากันนะครับ เอาเซียนนาดีก็จะมานำเสนอให้พี่น้องเฮาคือเก่านะครับ รอบนี้เป็นรอบวันจันทร์นะครับที่25นะครับ25มีนาคม2567นะครับพี่น้อง FC รับเฉพาะวงในลาวพัฒนานะครับ มาแน่นอนผลย้ำคือเก่านะครับพี่น้อง FC เอาเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผู้ใด ว่าบ่แม่นจริงแท้ส่ำใดก็แล้วแต่นะครับพี่น้อง FC แล้วแต่พี่น้องเฮาสิ พิจารณาเบิ่งนะครับ ครับตัวเลขมันอิหยังก็เกิดขึ้นได้นะครับเซียนนาดีก็บ่ได้การันตีแทนเพิ่นนำนะครับ บ่ได้การันตีแทนท่านอาจารย์นำ ครับรอบนี้สิมาตัวใดแต่ว่า งามครับตัวเลขพี่น้อง FC ครับเซียนนาดีเขียนไว้เรียบร้อยแล้วเพราะว่ามัน อยู่หน้าบ้าน <coughs> ดังแห้งนะครับ เสียง สร้างตัดเหล็กแล้วก็เสียงเคาะเหล็กเคาะหยังต่างๆนะครับมันก่อสร้างนะครับพี่น้อง FC ก็เลยเฮ็ด ย่านพี่น้องเฮารำคาญครับมาอัดอยู่หลังบ้าน บรรยากาศแดดแห้งพี่น้อง FC ครับมื้อนี้ เที่ยวกินแตะน้ำแข็งเบิดหลายแล้วนะครับกับสร้าง เอาเฮ็ดน้ำหวานเฮ็ดน้ำหยังเลี้ยงสร้างมื้อนี้เฮ็ด เอารอบนี้พี่น้อง FC เฮานะครับมาตามต่อกันนะครับพี่น้อง FC เดี๋ยวเซียนนาดีสิหันหน้ากล้อง ไป เบิ่งตัวเลขให้พี่น้องเฮาเบิ่งตัวเลขไปนำกันนะครับเซียนนาดีก็สิเบิ่งไปนำกันกับพี่น้องเฮา เอา สิมาบ่นะครับพี่น้อง FC เอารอบนี้ก็ เซียนนาดีก็มักคักอยู่เด้พี่น้อง FC แต่ว่าบ่ตรงบ่ส้นกันกับเลขเซียนนาดีดอกแต่ว่าก็คิดมักอยู่นะครับ คิดมักคิดชอบคือกันนะครับพี่น้อง FC ครับมาตามต่อกันนะครับ ครับบรรยากาศอยู่โฮมลำไยนะครับพี่น้อง FC อยู่หลังบ้านเซียนนาดี ครับโฮมลำไยอาศัยโฮมใหม่อยู่นะครับ ช่วงนี้หน้าฮ้อน <laughs> เอาพี่น้อง FC เฮานะครับออกไปทาง เหตุการณ์เหตุงานแดดก็ระมัดระวังน้ำนะครับอากาศมันฮ้อน เป็นลมแดดลมหยังก็ได้นะครับพี่น้อง FC ครับถ้ารู้สึกว่า เฮาเมื่อยนะครับก็ฟ้าวเข้าห่มนะครับพี่น้อง FC ครับรอบนี้มาแล้วเด้อครับเด้อนะครับ รับเฉพาะวงในนะครับพี่น้อง FC 22 มีนาคม 2567 มาแน่นอนนะครับ ลาวพัฒนานะครับของ ท่านอาจารย์นะครับ อ.เวียงจันทน์นะครับบ่เป็นตัวเลขของเพิ่นนะครับเพิ่นย้ำคือเก่า ไม่ใช่ตัวเลขของอาจารย์นะครับ ครับของบ่าวเล่านะครับก็มาแปดคือกันบ่แม่นบ่พี่น้อง FC มาแปดคือกันของ ท่านอาจารย์อ.เวียงจันทน์รอบนี้ก็มาแปดคือกันครับพี่น้อง FC เอาเสียนดีสิโซ่ให้พี่น้องเขาเบิ่งแล้วนะครับ ครับพี่น้อง FC มาแน่นอน6กับ8เอาพี่น้อง FC หาตัวจับใส่นะครับถ้าได้เลขเด็ดเลขดังมาทางใดนะครับ พี่น้องเฮาก็สามารถเอาไปจับไปเวียนกันได้นะครับ ส่วนตัวเวียนของเพิ่นนะครับเดี๋ยวเซียนนาดีสิโชว์ให้เบิ่งอีกรอบนึงนะครับอยู่ข้างล่างนะครับ อย่าว่าเซียนนาดีทวงเวลาเด้อพี่น้อง FC เพราะว่าขอ คุยไปจักหน่อย เพราะว่ามันเพิ่งจะได้แค่3 นาทีนะครับพี่น้อง FC เพราะว่าเซียนนาดีเขียนไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เอาให้เบิ่งชุดเต็มไปนำกันนะครับ ครับเพิ่นให้มา6กับ8นะครับ แต่ว่า ตัวเลขแย้มๆมาแล้วก็มี7กับ1นะครับพี่น้อง FC เอาพี่น้อง FC เฮาจับเวียนเบิ่งนะครับ สิมาตัวใดนะครับระวัง 6กับ8เอามาจับใส่นะครับพี่น้อง FC เอาเซียนนาดีก็ที่บรรยายสู่พี่สู่น้องเขาฟังนำนะครับถ้าจับกันก็มี 67มี61มี87แล้วก็มี81ครับพี่น้อง FC ส่วน68บ่แน่นะครับอาจมานำกันได้นะครับ กับ71นะครับพี่น้อง FC 71ก็อาจจะมานำกันได้เอา มันจะเป็นตัวเลขอยู่ทั้งเบิด67คือ1ประตู6 6 1 6 1คือ2ประตู แล้วก็87อีก3ประตู81อีก4ประตูนะครับแล้วก็68อีก1ประตู71เป็น6ประตูนะครับพี่น้อง FC ตัวเลข เป็น6ประตูนะครับ เอาพี่น้องเข้าลองจับเวียนเบิ้งนะครับ จับเวียนเบิ้งว่าสิมา ตัวใดนะครับเนาะ ครับทางช่องก็นำเสนอให้พี่น้องเฮานะครับเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ ไม่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันแต่อย่างใดนะครับเพียงแต่นำเสนอให้พี่น้องเฮา เพื่อความเป็นไปได้นะครับแต่ละอาจารย์แต่ละสำนักมาให้พี่น้องเฮาวิเคราะห์เบิ้งนะครับ ลาวพัฒนามื้อแลงนะครับ สองทุ่มครึ่งนะครับ ครับมื้อนี้กับมื้อวันที่25นะครับพี่น้อง FC วันที่25ครับวันที่25เป็นวันจันทร์นำ เอาเลขเล่ากับบ่เป่าด่วนเราได้พี่น้อง FC กับบ่เนี่ยนะครับถามมาเป่า กอาจจะเป็น ตัวเก่าหรือว่า ตัวใหม่นะครับหรือจังใดก็บ่รู้แต่ว่าเซียนนาดีบ่เคยมักเลขเป่าจักเทื่อนะครับก็เลยบ่เคยถือเลขเป่านะครับพี่น้อง FC เอาตามเซียนนาดีมักนะครับก็คือ7887นะครับ7887เอามักเป็นการส่วนตัวของเซียนนาดีได้พี่น้อง FC 7887แล้วก็8118นะครับ6116บ่เท่าใดนะครับ6776ก็ มีโอกาสคือกันนะครับ ครับสำนักใดอาจารย์ใดเด็ดดังนะครับเอามา ประกบใส่นะครับพี่น้อง FC ประกบใส่6กับ8นะครับตัวเด่นอยู่ทั้งเทิงเด้อพี่น้อง FC ส่วนตัวข้างล่างนะครับ เป็นตัว คาดว่าน่าจะมานะครับท่านอาจารย์ อ.เวียงจันทน์เพิ่นบอกว่านะครับ ส่วน6กับ8อยู่ทั้งเทิงมีโอกาสมา 100% นะครับพี่น้อง FC ครับให้พี่น้องเฮาแคปหน้าจอไว้ครับ ครับก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับ ท่านอาจารย์ อ.เวียงจันทน์นะครับส่งตัวเลขแนวทางมาให้พี่น้อง FC ทั่วโลกเฮานะครับเดี๋ยวไปลุ้นไปเสี่ยงกันมื้อแลงนะครับ 2 ทุ่มครึ่งลาวพัฒนานะครับ รอบนี้ก็ขอให้พี่น้องเฮาโชคหมาน เฮงๆปังๆ กันสุขุสุขคนเด้อพี่น้อง FC ครับเซียนนาดีก็สิ จัดคือกันนะครับ เพราะว่าเพิ่นให้มา เฮาก็ต้องจัดคือกัน เพราะว่า มีความเชื่อมั่นอยู่ในตัวของ อ.เวียงจันทน์อยู่แล้วนะครับ พี่น้อง FC ครับ พี่น้องเฮานะครับ อย่าลืมนะครับ ตัวใดเป็นโอกาสมาบนโอกาสมาล่างพี่น้องเฮาก็เบิ่งเอาตัวอย่างคือจังรอบที่แล้วเนาะครับเนาะ ครับรอบที่แล้วเอาเซียนนาดีสิโชว์ให้พี่น้องเฮาเบิ่ง เพิ่นเขียนไว้ลักษณะนี้นะครับ ก็แสดงว่า8นะครับมาบนมาล่างคือกันนะครับ แต่ว่า2นะครับพี่น้อง FC 2มาล่างเต็มๆนะครับเลข2นะครับแต่ว่าเลข6บ่มา เลข7ก็บ่มานะครับพี่น้อง FC เอาสังเกตเบิ่งให้ดีนะครับ ครับเป็นว่ามันดังคักแล้วนะครับ พี่น้อง FC เลขชุดนี้นะครับ ของ ลับวงในนะครับ ดังคักแล้วนะครับ เพิ่นกับวันคือกันนะครับแต่มันดังคักก็มีโอกาสหลุดได้คือกันนะครับ พี่น้อง FC ครับสำหรับคลิปนี้เซียนนาดีก็เอาไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับขอให้พี่น้องเฮาทุกผู้ทุกคนนะครับ โชคหมานไปนำกันเด้อพี่น้อง FC มื้อแลงนะครับ 2 ทุ่มครึ่งนะครับลาวพัฒนานะครับ สวัสดีครับ